ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับผมบีม Nattawat แล้วนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Pet Simulator 99 อัปเดตที่ 2 นะครับ ที่ผมถ่ายไว้นานนั่นแหละ แต่ว่าเสียงรบกวนมันเข้าเยอะมากเลยต้องการก็ต้องทำการถ่ายใหม่นะครับ อัปเดตนี้เป็นอัปเดตเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับ ก็คือก็อัปเดตคริสต์มาสอะก็มันมีอะไรอะ <laughs> ก็เป็นต้อนรับหน้าหนาว ตอนนี้บ้านผมหนาวมาก โอเค เปิดมานะครับ ที่เข้าเกมมาก็จะเปลี่ยนธีมเป็นแนววันคริสต์มาสนะครับ อันนี้จะมี Advent Reward นะครับ ก็คือของตามวันนะครับ ก็จะปลดล็อกอุ้ยปลดล็อกไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราเข้าเกมมาก็คือไม่ได้เลยนะ เราต้องทำ quest ตรงนี้ด้วยในแต่ละวัน วันที่ 4ต้องทำลายบ้านขนมปัง9หลังนะครับ แต่ว่าผมทำลายไปแล้ว4โอเค ต่อไปนะครับ เราจะเห็นด้านล่างตรงนี้เป็น invite friend เหรออ่านไม่ออก โอเค ก็คือการชวนเพื่อนที่ไม่เคยเล่น แล้วก็ช่วยเขาถึงด่าน 50 ด่าน5ด่าน15เราไปก็แค่รับของนะครับ โอเค ต่อไปก็จะมีตรงนี้นะ เป็น combine present make better present แล้วก็จะเป็นเอาไว้craft ของของขวัญนะ โอเค เราจะเห็นว่าสังเกตว่าพวกต้นไม้นี่จะมีพวกนี้ด้วย เราสามารถกดอ่านได้แล้วเพราะว่าจะเป็นความในใจของแต่ละคนที่บอกถึงเกมนี้ หรือว่าบอกถึงใครบางคน แล้วก็จะมีแพ็คนี้ครับ เราจะได้อันนี้มาเป็นการก็แค่เอาไปซื้อซื้อแล้วก็จะได้มาในแพ็คนี้ก็จะมีอันนี้เยอะแยะไป แล้วก็มีกล่องexclusive ใหม่เป็น fruit egg นะครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปน่าจะเป็นด่านใหม่นะครับ อัปเดตที่แล้วตันที่ด่านที่ 60หรือเปล่า ไม่ใช่ ตันที่ด่าน50 57นะครับ โอเค ถ้าเราเปิดมาตรงนี้ก็จะปาเรื่อยๆเลยก็จะมีนี้ โอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้จะมีกล่องอยู่ตามแบบถ้าเรากดคลิกปุ๊บจะได้พวกนี้เป็นพวกจะได้ medium present นะครับ แล้วก็อาจจะได้เป็นกากสุดอะเขาเรียกว่าอะไร small present นะ โอเค นี่เป็นด่านแรกนะ ก็ถือว่าสวยงาม แบบนี้เราทำด่านมาสวยดี อันนี้เป็นก็ด่านต่อไปแหละ ก็ด่านที่59น่าจะไม่มีกล่องของขวัญ นี่ไงตรงนี้เพิ่งบอกไม่มี ต่อไปนะครับ มีเอลตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีกล่องของขวัญหรือเปล่า ไม่มีหรือเปล่าลงไปไม่ได้ เอ้า คุยกับเอลแล้วได้แหละอ๋อ ได้กล่อง ก็คือทุกวันก็มาแค่มารับทุกวันต่อไปนี้ด่านนี้สวยนะ ก็จะมีกล่องของขวัญอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้หลังตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยหนึ่งตรงนี้จะเป็นมินิเกมใหม่เป็นรถรางอ่ะ เคยเล่นหรือเปล่า ก็เคยเล่นทุกคนแหละรถรางอ่ะ ที่มันไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยก็จะไม่มีอะไร ด่านท้ายด่านที่63 Frost Mountain ก็จะมีด่านตรงนี้นะ เป็นขายปืน แล้วก็ขาย snowball ปืนนี้ก็คือปืนยิงนั่นแหละ ยิงพวกนี้ อ้าว ไม่มีกระสุนนี่หว่า เฮ้ย อ้าว อะไรเยอะ ซื้อมาแล้วก็ยิงครับ น่าจะทำ damage ช่วยในการคลิกเราด้วยนะ ไม่ก็แค่ยิงแรงเฉยๆนี้ก็ไม่รู้นะครับ ต่อไป coming soon ก็คืออีกพรุ่งนี้แหละ ตีพรุ่งนี้เที่ยงคืนก็จะอัปเดต วันนี้วันเสาร์ เอ้ยวันศุกร์ ครับ ตรงนี้ก็จะมีกล่องของขวัญด้วย นะครับ โอเค แล้วก็พวก ไข่ใหม่ล่าตอนนั้นจะตันที่แค่ตรงนี้ แค่ตรงนี้ เพิ่มมา 5นะครับ ตันตรงนี้ตัวแรกเพิ่มมา 5 ก็เดินไปเลย นี่กระดาน โอเค ฟองที่ 76 เป็นนี้นะ ก็ล่าสุดแหละ แพงมาก100 บาท แต่ว่านี้ก็น่าจะฟาร์มง่ายขึ้นแหละ มันก็ง่าย เปิดไป อ้าว เน็ตกาก ก็ถือว่ากากครับ สัตว์เลี้ยงจะเป็นแนว หนาวๆอ่ะ เก่งที่สุดตอนนี้จะเป็นJolly Cat Rainbow ของผมนะ exotic หมดเลย ประมาณนี้เซตใหม่ อันนี้จะเพิ่งสุ่มได้เป็นรวมหน่อยแล้วกัน ชืบ ชืบ ไม่สนหรอกว่าได้เท่าไหร่ก็ชืบไปเลยเฮ้ย เรียบร้อย 6,000 กว่าตัว โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเซตดีกว่า โอเค เซตใหม่ประมาณนี้ โอ้ย อัปเดตนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าปิดคลิปนี้แล้ววะสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไปตามชมได้ที่ช่องบีม Nattawat ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย